วันนี้เรามีรายงานจากคุณธีรพงษ์โลหะวัชระครับ รายงานจากด้านหน้าสำนักประชาสัมพันธ์เขตสามนี่เองนะครับ
สวัสดีค่ะ
สถานการณ์น้ำในเขตเทศบาลนครเชียงใหม่วันนี้นะครับยังคงปรับตัวลดลงต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับแต่ว่าน้ำก็ยังคงสูงแล้วก็ท่วมในเขตเศรษฐกิจของพื้นที่ในเทศบาลนครเชียงใหม่อยู่ครับ ภาพมุมสูงของถนนช้างคลานตั้งแต่บริเวณไนท์บาซ่านะครับถึงหน้าโรงแรมแชงกรีล่าแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดเชียงใหม่ครับที่ถูกน้ำจากแม่น้ำปิงเอ่อล้นเข้าท่วมตั้งแต่เมื่อคืนวานนี้ แล้วก็ในช่วงบ่ายเนี่ยนะครับก็มีปริมาณน้ำลดลงเล็กน้อยทำให้ระดับน้ำบนถนนช้างคลานเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงหกสิบ เซนติเมตรนะครับโดยมีเจ้าหน้าที่จากหลายภาคส่วนนำรถโดยสารมาให้บริการนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่เดินทางออกจากโรงแรมที่พักที่อยู่บนถนนช้างคลานนะครับรวมถึงบริการรับส่งประชาชนในพื้นที่ด้วยโดยผู้ค้าในตลาดไนท์บาซ่าระบุว่าแม่น้ำปิงนะครับได้ทะลักเข้าท่วมพื้นที่ร้านค้าทำให้ได้รับความเสียหายแล้วก็มีการขอให้ผู้ที่เดินทางไปมาในพื้นที่นะครับขับรถด้วยความระมัดระวังแล้วก็อย่าทิ้งขยะลงแม่น้ำครับไปฟังเสียงของผู้ค้าในตลาดไนท์บาซ่ากันหน่อยครับ
เพราะอย่างแต่พวกขยะทิ้งนี่กะ
ครับ
เป็นถุงเป็นถุงอ่ะมาทิ้งได้จะได้อ่ะ
ครับ
อติกระโจยกับคนละไม้ละมือพ่องกินแก้วน้ำแก้วน้ำแล้วก็คว้างลงน้ำ
ครับ
มันบาดใจอ่ะ
ครับ
แล้วก็รถเนี่ยมาถ่ายคอนเทนต์กันน่ะ
ครับ
มาถ่ายอย่างมาสร้างความเดือดร้อนให้ปุ่นปุ่นว่าบ้านไหนดีประตูม่อนเปิ้นมีกระจกกระแตกมันเลยกะ
ครับ
เพราะซ้ายเปิ้นกับบางบางบางบ้านเปิ้นกับบ่ได้คนมา มันเนี่ยจะอีนี่ มันบดีเรามาสร้างความเดือดร้อนคนอื่น
ครับ มันเดือด
ขณะที่บริเวณถนนระแกงและถนนประชาสัมพันธ์นะครับมีประชาชนเดินเท้าเข้าออกพื้นที่หลังจากที่ระดับน้ำลดลงอยู่ในระดับประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ เซนติเมตรครับรถขนาดใหญ่แล้วก็รถกระบะยังสามารถสัญจรได้นะครับแต่ว่ารถขนาดเล็กยังไม่สามารถสัญจรผ่านได้หรือว่าต้องสัญจรด้วยความยากลำบากนะครับแต่ว่าหน่วยงานราชการแล้วก็หน่วยงานต่างๆก็มีรถมาคอยให้บริการประชาชนส่วนที่คลองแม่ข่าถนนระแกงนะครับน้ำจากคลองแม่ข่านะทะลักเข้าท่วมร้านค้าริมคลองครับทำให้ได้รับความเสียหายอีกหลายร้านเลยนะครับ ทางด้านนายอัศนีบูรณุปกรณ์นายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่ครับนำอาหารและน้ำดื่มจำนวนหนึ่งร้อยแปดสิบชุดลงพื้นที่ช่วยเหลือประชาชนในชุมชนฟ้าใหม่นะครับซึ่งชุมชนนี้เป็นชุมชนที่ถูกน้ำท่วมสูงกว่า สี่สิบถึงหกสิบ เซนติเมตรได้รับการร้องขอจากประชาชนที่ประสบความเดือดร้อนนะครับว่าต้องการอาหารและน้ำเข้ามาสนับสนุนนะครับเนื่องจากว่าพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยได้รับความเดือดร้อนต่อเนื่องสองวันติดกันแล้วครับ ส่วนที่สำนักประชาสัมพันธ์เขตสามเชียงใหม่ถนนประชาสัมพันธ์นะครับแม่น้ำปิงก็ไหลเอ่อเข้าท่วมตั้งแต่ช่วงค่ำที่ผ่านมาขณะที่ระดับน้ำด้านหน้าสำนักงานนั้นอยู่ที่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ เซนติเมตรครับซึ่งภายในสำนักงานวันนี้ก็ยังมีหน่วยงานในสังกัดนะครับทั้ง NBT เชียงใหม่สวทเชียงใหม่แล้วก็ส่วนอื่นๆเนี่ยที่ถูกน้ำท่วม โดยที่ฝั่งด้านตรงข้ามเนี่ยเป็นบ้านพักของส่วนเทคนิคก็มีน้ำท่วมเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าก็มีเจ้าหน้าที่หลายๆท่านเนี่ยออกมาปฏิบัติงาน ตามปกตินะครับทำให้ยังมี การให้ข้อมูลต่างๆอยู่ต่อเนื่องตลอดทั้งวันด้วยนะครับขณะเดียวกันที่บริเวณโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลแห่งที่หนึ่งหรือว่าโรงพยาบาลแม่และเด็กที่อยู่ติดกันนะครับก็ถูกน้ำจากแม่น้ำปิงไหลทะลักเข้าท่วมจนต้องประกาศงดให้บริการชั่วคราวเพื่อความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่และผู้มารับการรักษานะครับโดยได้ย้ายผู้ป่วยออกนอกพื้นที่ทั้งหมดแล้วซึ่งนายวรวิทย์ชัยสวัสดิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่พร้อมด้วยนายแพทย์จตุชัยมณีรัตน์ครับนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ได้ลงพื้นที่เยี่ยมเจ้าหน้าที่แล้วก็คนที่พักอาศัยอยู่ภายในบ้านพักของสำนักงานวันนี้ด้วยนะครับ ไปดูอีกจุดหนึ่งครับที่โรงพยาบาลลานนาสามถนนสุขเกษมตำบลป่าตันอำเภอเมืองเชียงใหม่ครับน้ำได้ไหลทะลักล้นจากแนวกระสอบทรายของโรงพยาบาลนะครับเข้าท่วมภายในอาคารผู้ป่วยชั้นหนึ่งทั้งหมดรวมไปถึงชั้นใต้ดินซึ่งเป็นพื้นที่เก็บอุปกรณ์ครับซึ่งทางโรงพยาบาลได้ขนย้ายผู้ป่วยจากโรงพยาบาลลานนาสามมายังโรงพยาบาลลานนาหนึ่งและสองเป็นการชั่วคราวรวมถึงขนย้ายอุปกรณ์ทางการแพทย์และก็ส่วนที่จำเป็นต่อการรักษาของผู้ป่วยซึ่งยังไม่สามารถประเมินมูลค่าความเสียหายของโรงพยาบาลในขณะนี้ได้นะครับซึ่งล่าสุดสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเข้าไปนำเครื่องสูบน้ำมาติดตั้งครับสูบน้ำออกจากโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วนนะครับเพื่อทำให้สถานการณ์กลับคืนสู่ภาวะปกติโดยเร็วนะครับ พาไปดูเรื่องของสถานีวัดระดับน้ำ พี หนึ่ง กันบ้างจุดนี้จุดไฮไลท์ครับที่จุดสถานีตรวจวัดระดับน้ำ พี หนึ่ง เชิงสะพานนวรัตน์นะครับวันนี้ก็ยังมีประชาชนเดินทางมาสำรวจปริมาณน้ำอยู่อย่างต่อเนื่องไม่ขาดสายครับโดยแม่น้ำปิงที่ล้นทะลักจากแม่น้ำปิงเนี่ยเข้าท่วมถนนเจริญเมืองหลายจุดนะครับแล้วก็มีรถคอยให้ความช่วยเหลือประชาชนรวมถึงมีภาคเอกชนครับนำอาหารมาแจกจ่ายให้กับประชาชนที่เดินทางมาตรวจสอบสภาพน้ำด้วยซึ่งล่าสุดระดับน้ำที่สถานีวัดน้ำ พี หนึ่ง เมื่อเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาวันนี้ครับอยู่ที่ สี่จุดหกหก เมตรนะครับแล้วก็ พี หกสิบเจ็ด อยู่ที่ สามจุดสองสอง เมตรซึ่งสำนักชลประทานที่หนึ่งครับออกประกาศเตือนฉบับที่สิบครับแจ้งว่าสถานการณ์น้ำที่จุด พี หนึ่ง ผ่านจุดวิกฤตสูงสุดที่ สี่จุดเก้าสาม เมตรเมื่อเวลา สองนาฬิกาวันนี้ที่ผ่านมาหลังจากนี้ระดับน้ำจะลดลงต่อเนื่องและจะเข้าสู่ภาวะปกติภายในสองวันเนื่องจากมีปริมาณน้ำสมทบจากลุ่มน้ำแม่แตงและก็ลุ่มน้ำปิงที่อำเภอเชียงดาวไหลลงมาสมทบด้วยนะครับในประเด็นนี้นายเกื้อกูลมานะสัมพันธ์กุลผู้อำนวยการโครงการชลประทานเชียงใหม่ให้ข้อมูลนะครับว่าขณะนี้ระดับน้ำในเขตเทศบาลนครเชียงใหม่จะปรับลดลงต่อเนื่องทีละน้อยครับแต่ว่าจะไปส่งผลกระทบต่อพื้นที่ท้ายน้ำของอำเภอเมืองในพื้นที่ลุ่มต่ำของลำน้ำสาขาของแม่น้ำปิงในอำเภอหางดงและก็อำเภอสันปะตองด้วยนะครับไปฟังเสียงของท่านหัวหน้าผู้อำนวยการโครงการชลประทานเชียงใหม่กันหน่อยครับ
อาจจะได้รับผลกระทบยกตัวอย่างเช่น ในพื้นที่ในเขตตำบลริมปิงนะครับ แล้วก็ในเขตหนองตองครับ ก็จะได้รับผลกระทบน้ำล้นตลิ่งเข้าไปท่วมในพื้นที่ลุ่มต่ำ ในช่วงที่น้ำปิงไหลผ่านนะครับในเขตอำเภอหางดงนะครับบางส่วนของอำเภอสันป่าตองพอหลังจากอำเภอสันป่าตองแล้วตลิ่งลำน้ำปิงแล้วก็ความกว้างของแม่น้ำปิงจะสูงซึ่งตอนนี้ได้มีการระบายน้ำ พอพ้นจากบริเวณนี้ปั๊บเนี่ย ผลกระทบที่เกิดขึ้นกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนไล่ตั้งแต่สันป่าตองไปไปนะครับมีมีบางส่วนที่อยู่ริมน้ำปิงเนี่ยจะแทบแทบพูดง่ายๆว่าอาจจะได้รับผลกระทบ
ปิดท้ายกันที่นอกเขตอำเภอเมืองเชียงใหม่บ้างนะครับคือที่เวียงกุมกามอำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่นะครับแม่น้ำถูกแม่น้ำปิงเนี่ยไหลทะลักเข้าท่วมโบราณสถานหลายแห่งทั้งวัดธาตุขาวครับถูกน้ำท่วมพื้นที่ระดับน้ำสูงกว่าหนึ่งเมตรนะครับพระพุทธรูปองค์ใหญ่จมอยู่ในน้ำเกือบครึ่งองค์นะครับส่วนที่วัดปู่เปี้ยแล้วก็ถูกเจดีขอไปครับเจดีถูกน้ำท่วมสูงกว่าหนึ่งเมตรนะครับแล้วก็วัดกู่ป่าด้อมหน้าทางเข้าเจดีเหลี่ยมซอยเก้าระดับน้ำสูงกว่าสามเมตรนะครับแล้วก็น้ำยังเข้าท่วมบ้านเรือนของประชาชนในหมู่บ้านเจดีเหลี่ยมหมู่หนึ่งและหมู่บ้านช้างค้ำนะครับแล้วก็ที่ตำบลท่าวังตาลอำเภอสารภีจำนวน สองร้อยถึงสามร้อย หลังคาเรือนนะครับระดับน้ำก็มีตั้งแต่ หนึ่งถึงสอง เมตรเป็นต้นไปซึ่งชาวบ้านส่วนใหญ่นะครับยกทรัพย์สินไว้บนที่สูงแล้วแต่ว่าก็ยังได้รับผลกระทบซึ่งเขาบอกว่ารุนแรงกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานั่นเองนะครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่บนถนนประชาสัมพันธ์นะครับซึ่งจุดนี้เป็นจุดที่อยู่ใกล้ๆกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลแห่งที่หนึ่งแล้วก็สำนักประชาสัมพันธ์เขตสามนะครับระดับน้ำที่คุณผู้ชมเห็นตอนนี้ลดลงจากเมื่อช่วงเช้าแล้วเล็กน้อยนะครับคุณผู้ชมจะเห็นว่าด้านหลังตรงนี้เนี่ยก็จะมีรถเข้าออกพาคนในชุมชนด้านหลังเนี่ยเข้าออกตลอดเวลานะครับแล้วก็ชุมชนด้านหลังนี้ก็ยังมีชุมชนฟ้าใหม่ชุมชนต่างๆที่ยังคงได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมอยู่นะครับซึ่งระดับน้ำก็อย่างที่ได้เรียนไปมีตั้งแต่ ห้าสิบเซนติเมตรและบางจุดอาจจะสูงเกินสองเมตรด้วยซ้ำเพราะว่าอยู่ในจุดลุ่มต่ำนะครับซึ่งบรรยากาศแบบนี้ยังเกิดขึ้นตลอดทั้งวันทั้งวันนี้เลยนะครับของในพื้นที่เขตเทศบาลนครเชียงใหม่อย่างไรก็ตามนะครับอย่างที่ได้กล่าวไว้ว่าทางสำนักงานชลประทานที่หนึ่งคาดการณ์นะครับว่าระดับน้ำจะทยอยลดลงไปเรื่อยๆภายในสองวันหากไม่มีสถานการณ์ฝนตกลงมาเพิ่มในพื้นที่นะครับซึ่งก็เป็นความหวังครับว่าชาวเชียงใหม่น่าจะได้สัมผัสกับวิถีชีวิตแบบปกติภายใน สองถึงสาม วันนี้นะครับถ้าอากาศยังคงมีแดดร้อนแบบนี้แล้วก็ระดับน้ำยังคงลดลงต่อเนื่องแบบนี้ครับธีรพงษ์โลหะวัชระทีมข่าว NBT เชียงใหม่รายงานครับ
ครับผมต้องขอบคุณคุณธีรพงศ์ด้วยนะครับในส่วนของที่เป็นสถานการณ์น้ำในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่โดยเฉพาะด้านหน้าของสำนักประชาสัมพันธ์เขตสาม
ค่ะ อืม
NBT North เนี่ยก็ถือว่า
ค่ะ
น้ำระดับน้ำเนี่ยรถใหญ่เท่านั้นที่สามารถสัญจรผ่านได้นะครับ
อืมแล้วก็ต้องบอกว่าเราผ่านจุดวิกฤตมาแล้วเมื่อคืนนี้เป็นเวลาประมาณตีสองนะคะตอนนี้ระดับน้ำเองก็ค่อยๆลดลงเรื่อยๆแล้วแต่สิ่งที่พี่น้องประชาชนยังต้องห่วงอยู่ก็คือพื้นที่อำเภอหางดง
อืม ใช่ครับ อืม ครับ ครับ
และอำเภอสันป่าตองนะคะจะเป็นพื้นที่ที่รับน้ำในลำดับต่อไปนะคะ
อาใช่ครับผม